สวัสดีครับผมสวัสดีพบกันกับช่อง Coin Monney Moon นะครับ วันนี้ผมก็มีเว็บไซต์ขุดชิบะออฟไลน์ มาให้เพื่อนๆได้ขุดได้ลองกันอีกแล้วนะครับ เว็บนี้ก็ชื่อว่า Shiba Mining Pro นะครับหน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้ครับ เว็บนี้ดีอย่างไรนะเว็บนี้ถ้าเราขุดแล้วเราไม่ต้องมาเปิดเครื่องทิ้งไว้เราปิดได้เลย แล้วก็วันสองวันเราก็ค่อยเข้ามาดูนะครับ เบื้องต้นนะครับก็จะมีแบบฟรีนะครับ ฟรีนี้ก็ไม่ต้องลงทุนอะไร ก็คือเราก็ขุดฟรีไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกครั้งนะครับ ผมให้ทุกคนทำฟรีนะครับไม่แนะนำให้ลงทุน เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง หน้าตาของโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวโปรต่างๆ อย่างตัวเนี้ยเห็นไหมครับ จะฟรีได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งพันก็คือแปดร้อยยี่สิบห้าวัน ไม่ต้องลงลงทุนอะไร ได้กำลังขุดเหรียญชิบะ หนึ่งพัน เหรียญต่อวัน ถ้าลงทุนซื้อ สองแสนห้าหมื่น ชิบะ จะได้กำลังขุดเท่านี้ต่อวัน ได้ระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ตรงนี้เพื่อนๆก็มาศึกษาดู ถ้าใครอยากจะลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ก่อนลงทุนก็ต้องพิจารณาตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ ส่วนผมเอาฟรีเท่านั้นนะครับไม่อยากเสี่ยงนะครับ บินไปก็นั่นนะครับ แต่สำหรับใครอยากจะลงทุนก็ต้องเอาเงินเย็นเอาเงินในส่วนที่ตัวเองรับได้เสียครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของเว็บข้างล่างเนี่ยก็จะบอกว่ามีทั้งหมด ห้าแสนสองพันเจ็ดสิบสอง user ณ ปัจจุบันถอนไปแล้วเท่านี้ ฝากแล้วเท่านี้ถอนแล้วเท่านี้อะไรเงี้ยก็จะมีตรงนี้นะครับ ให้เราบอก ให้เราอ่านดูหากเราจะติดต่อเขาทำอย่างไร โทรแกรมก็ได้นะครับถ้าเราจะติดต่อเขาหากสงสัยอะไรเข้ากลุ่มไป ต่อมานะครับ ถ้าเราจะขุดนะครับอย่างแรกเราต้องมีที่อยู่ของ กระเป๋าเป็น บี พี ยี่สิบ address นี้สามารถใช้กระเป๋า Binance ได้หรือกระเป๋าอื่นที่ชิบะรองรับอยู่โดยใช้ บี พี ยี่สิบ นะครับ ถ้าโดยทั่วไปแล้ว ชิบะ จะเป็น อี อาร์ ซี อี อาร์ ซี ยี่สิบ ต้อง อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะ บี พี ยี่สิบ จะมี บางกระดานเทรดแต่ Binance มีผมให้แนะนำเอา Binance ครับ แล้วก็ Password ก็ใช้ Password ของ Binance ก็ได้ นะครับ Binance เลยนะครับเป็นตัวเดียวกันในการขุด อ่ะโอเคหลังจากที่เรา ดูรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ผมก็ได้ทำการ สมัครแล้วก็ลองขุดให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ กำลังขุดของผมจะได้ สองจุดห้า H ทับ S ในการขุดได้เท่านี้ เริ่มสมัครหรือเริ่มขุดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือนสาม วันสิบนาฬิกามันจะบอกเวลา แล้วผมก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ผลรวมก็ได้เท่านี้ต่อต่อวันผ่านมากี่วันก็คูณมา ผมก็ต้องอยู่ในขั้น บรอนซ์ ก็จะมี Silver Gold Platinum Diamond แล้วก็ Emerald อะไร Sapphire อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกกันเพื่อนก็ลองศึกษากันดูนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาของตัวโปรแกรม นี่ก็คือ dashboard เนาะ ส่วนการถอนก็ตรงนี้นะครับ สำหรับถอน ก็ การถอนขั้นต่ำที่หนึ่งแสนชิบะ แม็กซิมัมก็คือรู้สึกเป็นหนึ่งล้าน เป็น บี พี ยี่สิบ นะครับ กระเป๋าใส่ไว้แล้วเปลี่ยนไม่ได้นะ หากจะถอนก็ต้อง ครบหนึ่งแสนเท่านั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ เว็บขุดเหรียญชิบะออฟไลน์ เพื่อนๆก็ลองมาสมัครกันดู แล้วก็ขุดกันไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรนะ ครบถึงแสนเมื่อไหร่ครับผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งแล้วก็ถอนให้เพื่อนๆดู ครับว่า ถอนแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หากถอนแล้วหรือเพื่อนสงสัยก็มาดูที่ Account นะฮะก็จะมีบอกให้เรานะครับว่า ตัวนี้นะครับ ต่างให้เรานะว่าเราถอนไปเท่าไหร่ก็จะมีข้อมูลให้เราแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ถอน นะครับผมยังไม่ได้ ตัวนี้ผมลองทำการสั่งซื้อดูแต่ผมไม่ได้สั่ง อยากรู้เฉยๆนะก็ยกเลิกไปแล้วระบบก็ยกเลิก นะครับก็จะประมาณนี้นะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งและเป็นกำลังใจให้กับช่อง Coin Monney Moon กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆทำวิดีโอใหม่ๆนะครับให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เว็บดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองขุดลองใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าใครสนใจก็จะฝากลิงก์ไว้ข้างล่าง สำหรับเว็บนี้ก็มีรายละเอียดเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในเว็บหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ